Good morning all students อ่ากลุ่มที่เรียนออนไลน์ at home นะครับ Today is Tuesday number four of January twenty twenty-two นะครับสำหรับวันนี้นะครับ subject แรกนะครับ subject แรกก็จะเป็นวิชา Math นะครับอ่าวันนี้ new topic topic คืออะไรครับนักเรียน New Together Unit ในการอะไรครับ
กา
การวัด
รวัดน้ำหนัก
โอเค เรามีอ่า your friend นะครับ เพื่อนๆเรามาเรียนบางส่วนเนาะ กลุ่มไหนที่อยู่ที่บ้านก็ทำตามไปเลยนะครับสำหรับในหนังสือเรียนนะครับอ่าคณิตศาสตร์เล่มนี้นะครับ เดี๋ยว teacher จะมีงานให้ทำด้วยนะครับ ให้นักเรียน open ไปด้วยอ่าวันนี้มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการวัดน้ำหนักนะ การวัดน้ำหนักก็คือสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเข้าใจและรู้นะครับก็เกี่ยวกับของเรื่องเครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งนี้ ก็เป็นเครื่องชั่งที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับ เขาจะเรียกว่าเครื่องชั่งแบบสปริงนะครับ เอาไว้ชั่งน้ำหนักสิ่งของที่มันไม่หนักมาก เช่น ผลไม้ ปลา ไก่ เนื้อหมูนะครับ ได้หมดเลยเอามาดูส่วนประกอบของเครื่องชั่งน้ำหนักหนึ่งเป็นอะไรครับ student ช่วยตอบหน่อยเป็นอะไรครับ
ถาดรอง
อ่าถาดรองอยู่ด้านบนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอาไว้รองสิ่งของที่เราจะชั่งนะครับ ต่อไปอ่าอย่างที่สองที่เรามีและเห็นเป็นส่วนประกอบก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
วัดน้ำหนัก
อ่าเข็มวัดน้ำหนักจะอยู่ตรงนี้นะครับ เข็มวัดน้ำหนัก ถ้าเครื่องชั่งที่ได้มาตรฐานนะครับก่อนชั่ง เข็มวัดจะอยู่เลขอะไรเสมอครับ
ศู
อ่าเลขศูนย์นะ
นย์
ต่อไปทั้งหมดนี้ส่วนประกอบที่สามเขาเรียกว่า
หน้าปาก
หน้าปัด หน้าปัดก็คือสิ่งที่บอกตัวเลขนะครับ อย่างเช่นเครื่องชั่งนี้มีทั้งหมด ห้า ตัวเลข แสดงว่ามีน้ำหนักที่สามารถชั่งได้คือ ห้า กิโลกรัม ถ้านอกเหนือจากนี้อาจจะพังได้นะครับ โอเควิธีการชั่งนะครับ ก่อนที่จะชั่งนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ว่าหน่วยการชั่งเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกหน่วยการชั่งก็จะมีเป็นกรัมนะครับ กรัมก็จะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด เอาไว้ชั่งสิ่งของที่มันเบาๆไม่หนักมากนะครับ หน่วยที่สองก็เป็นขีดนะครับ ขีดก็จะเป็นหน่วยที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ และสุดท้ายหน่วยที่หนักที่สุดหรือใหญ่ที่สุดคือ
กิโลกรัม
กิโลกรัมนะครับ กิโลกรัม อันนี้ก็จะเป็นมาตราการชั่งนะครับ เดี๋ยวจะสอนใน next week นะครับ สัปดาห์ต่อไปเนาะมาดูถ้าเราจะชั่งสิ่งของ เช่น เราจะชั่งส้มที่นักเรียนเห็นนะครับ student ได้เห็นอย่างนี้ ถ้า เข็มนะครับ เข็มที่บอกน้ำหนัก ก็จะมีแค่เข็มเดียวสีแดงเนาะ ตรงไหนก็เรียกเป็นกรัม ตรงไหนก็เรียกเป็นขีด และส่วนไหนก็เรียกเป็นกิโลกรัม มาดูทีละอย่างนะครับ กรัมคือแต่ละขีดนี่แหละครับจะมีค่าหนึ่งร้อยกรัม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 จนไปถึงเลขหนึ่ง จึงมีค่าทั้งหมด หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัมจึงเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะครับแต่ละขีดเนี่ยมีค่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับมีห้าขีดก็คือห้าร้อยกรัมมีสองขีดก็คือสองร้อยกรัมนะครับ ต่อไป ตรงไหนเขาเรียกว่าขีด ขีดก็คือ ที่ขีดนี่แหละครับหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดแปดขีดเก้าขีดสิบขีดจึงเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเห็นไหมครับไม่ได้ยากเนาะ ต่อไปคำว่ากิโลกรัมคืออะไรคือตัวเลขครับหนึ่งกิโลกรัมสองกิโลกรัมสามกิโลกรัม
สี่กิโลกรัมห้ากิโลกรัม
เห็นไหมครับเพื่อนๆตอบได้หมดเลยเนาะ ต่อไปถ้าวิธีการชั่งนะครับสมมุติว่า teacher ชั่งส้มมาปุ๊บ เข็มมาชี้เลขอะไรครับ
เลขสาม
อ่าเข็มชี้เลขสามแสดงว่าส้ม อ่าทั้งหมดสี่อ่าห้าผลนี้มีน้ำหนักสามกิโลกรัมนะครับเราก็เขียนไปสามกิโลกรัม ส่วนขีดมีไหมไม่มีกรณีเราจะใส่ขีดคือต้องเกินไปนะครับ สมมติว่า ชั่งใหม่ จูดไปเนี้ย อ่า มองเห็นเนาะ student ส้มทั้งหมดนี้ teacher จะถามสองแบบนะครับจะถามเป็นขีดกับกรัมด้วยนะครับ ถามก่อนนะครับว่าส้มที่ชั่งไปเนี่ยมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมครับ
สี่
กี่กิโลกรัมครับ
สี่
อ่าสี่กิโลกรัมเพราะว่าเลยเลขสี่มาใช่ไหมครับอ่าดูสังเกตนะ student อยู่ทางบ้าน เข็มจะชี้เลยเลขสี่มาก็ยังอยู่ในระหว่างเลขสี่กับเลขห้าแต่ถามว่าถึงเลขห้าหรือยัง ยังก็จึงเป็นสี่กิโลกรัมอยู่เพราะฉะนั้นก็ใส่สี่กิโลกรัมเลย ส่วนที่เหลือครับก็คือส่วนที่มันเกินมันเกินจากสี่ไปกี่ขีดล่ะนับเลยอย่าไปนับเลขสี่เป็นหนึ่งนะ
หกขีด
ต้องนับ ขีดต่อไปหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก
สอง แสดงว่ามีกี่ขีดครับ
หกขีด
ห้าหกขีด เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสามารถตอบได้แล้วว่า ส้มทั้งห้าลูกนี้มีน้ำหนักสี่
กิโลกรัมหกขีด
แต่ถ้า teacher อยากถามเป็นกรัมล่ะ ก็ตอบได้เหมือนเดิมว่าสี่กิโลกรัม
หก กิโล กรัมหกร้อยกรัม
อ่าหกร้อยกรัม เห็นไหมทำไมเป็นหกร้อยล่ะ เพราะหนึ่งขีดมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ teacher ก็จะให้ student ได้ลองทำแบบฝึกหัดเนาะคิวครับสำหรับวันนี้ โอเคครับ หลังจากที่ student ได้ดูคลิปวิดีโอการสอนเกี่ยวกับเรื่องของการชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ teacher มีแบบฝึกหัดนะครับ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์แบบฝึกหัดเล่มนี้นะครับ เปิดไปหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า นะครับ ให้นักเรียนเขียนบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็ขีด และบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็กรัมนะครับสำหรับหน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ หน้านี้ ส่วนหน้าที่ ยี่สิบห้า นะครับ ให้นักเรียนบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกับขีดนะครับ เพราะฉะนั้น homework มี สอง หน้านี้นะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยรวบรวมเอามาส่ง แล้วก็take photo ลงมาในไลน์กลุ่มนะครับสำหรับกลุ่มที่ยังจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก่อนเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ thank you นะครับ see you again on next time ครับ thank you ครับ